สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็บวกเพิ่มขึ้นได้ 4.76 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,390.20 นะคะ มีความเคลื่อนไหวในกรอบ 1,378 ถึง 1,391 นะคะสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวผันผวนในกรอบ 1,366 ถึง 1,394 มีราคาปิดของสัปดาห์เพิ่มขึ้น 7 เหรียญนะคะ ราคาแกว่งตัวไซด์เวย์ขึ้นลงตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ ค่าเงิน US ดอลลาร์ แล้วก็การคาดการณ์เกี่ยวกับการใช้มาตรการ QE ของเฟดนะคะ รวมถึงการคาดการณ์เรื่องธนาคารกลางของประเทศต่างๆ จะ ชะลอการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะคะ หลังจากที่ BOJ ไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบออกทางด้านข้างนะคะ ยังไม่เลือกทิศทาง แล้วก็คาดว่าจะรอผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดวันที่ 18-19 มิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งตลาดก็จับตาว่าเฟดจะคงใช้มาตรการซื้อพันธบัตรเดือนละ 8.5 หมื่นล้าน US ดอลลาร์ต่อไปหรือไม่นะคะ โดยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาในช่วงนี้ก็แสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวอย่างอ่อนๆนะคะ ก็ทำให้ตลาดยังกังวลว่าเฟดจะลดจำนวนเงินเข้าซื้อพันธบัตรลงในไม่ช้านี้นะคะ แต่ก็ยังมีประธานเฟดบางสาขาแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ <coughs> ในช่วงนี้ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศที่สำคัญได้แก่ดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะจำนวนบ้านเริ่มสร้าง แล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ยอดขายบ้านมือสองนะคะ เราก็มองกรอบความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ ว่าจะไซด์เวย์ในกรอบ 1,360 ถึง 1,420 นะคะ มีแนวต้านหลักก็ที่บริเวณ 1,410 แล้วก็ 1,420 ส่วนแนวรับที่บริเวณ 1,370 แล้วก็ 1,365 นะคะ แล้วเรามาดูข่าว ทาง IMF นะคะ ก็ลดการคาดการณ์ GDP ปี 57 ลงของสหรัฐนะคะ ลงเหลือ 2.7% นะคะ จากเดิมที่คาด 3.0% แล้วก็ทาง IMF ก็ยังคาดว่าเฟดจะคงใช้มาตรการ QE ซื้อพันธบัตรเดือนละ 8.5 หมื่นล้านต่อไปนะคะ จนถึงสิ้นปี ส่วนทางด้านยุโรปนะคะ กรรมาธิการ ยุโรปนะคะ ก็เตรียมเจรจา ในเรื่องการเปิดการค้าเสรีหรือว่า FTA กับสหรัฐ ส่วนในตลาดทองคำนะคะ Hedge Fund ก็ยังเชื่อว่าทองเนี่ยยังสามารถลงได้อีกนะคะ หลังจากที่ นักลงทุนเนี่ย ถอน ETF ทองคำไปแล้วถึง 2.08 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ แล้วก็ Hedge Fund เพิ่มสถานะ short เป็น 67,374 สัญญานะคะณวันที่ 7 พฤษภาคม แล้วก็ทางประธานของ Hedge Fund BlackRock นะคะ ก็เปิดเผยว่ายังคงลงทุนซื้อทองนะคะ เพื่อกระจายความเสี่ยง ขณะที่พอลจอห์นสันนะคะอี Hedge Fund อีกกองหนึ่งก็ยังคงมุมมองบวกต่อทองนะคะ แม้ว่ากองทุนของเขาจะขาดทุนไปแล้ว 27% นะคะ ในเดือนก่อน สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อวันศุกร์ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่นดัชนีราคาผู้ผลิตบวกขึ้นมา 0.5% นะคะ ดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่ที่ 106 ขาดดุล 106 พันล้านนะคะ แต่ก็ยังต่ำกว่าที่คาดการ 110 พันล้าน ยอดลงทุนระยะยาวสุทธิของต่างชาติเนี่ยลดลงนะคะ ก็ลดลงไป 37,000 ล้านนะคะ แล้วก็ยอดผลผลิตอุตสาหกรรมก็เท่าเดิมนะคะ เพิ่มขึ้นในอัตรา 0% นะคะ เท่าเดิม อัตราการใช้กำลังผลิตอยู่ที่ 7.6% นะคะ ก็ต่ำกว่าเดือนก่อนเล็กน้อย ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอยู่ที่ 82.7 นะคะ ต่ำกว่าเดือนก่อนที่ 84.5 อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์อยู่ที่ 3.2 นะคะ ขึ้นมาจาก 3.1 ตอนนี้เราก็ยังมองทองว่ามีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นได้นะคะ ถ้าหากว่าสามารถยืนเหนือ 1,360 ได้เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะสร้างฐานแล้วก็กลับไปเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังมองว่าเคลื่อนไหวไซด์เวย์ออกทางด้านข้างอยู่นะคะ ก็อาจจะมีการผันผวนได้ในช่วงที่เฟดออกมาพูดนะคะ ทางด้านประธานเฟดนายเบนเบอร์นาเก้ออกมาพูด ซึ่งการประชุมเฟดก็จะมีวันที่ 18-19 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ประชุม G8 วันที่ 17-18 มิถุนายน ก็อาจจะมีความผันผวนได้นะคะ ในช่วงของการแถลงการของเบอร์นันเก้ก็ดูแนวต้านหลักๆนะคะ 1,410 1,420 ถ้าหากผ่าน 1,420 1,425 ไปได้เนี่ยก็จะไปต่อที่ 1,440 นะคะ ส่วนการทะลุกรอบล่างลงมาจาก 1,360 เนี่ยก็จะมาที่บริเวณ 1,340 แล้วก็ 1,320 ได้นะคะสำหรับแนวรับวันนี้นะคะ ก็ที่บริเวณ 1,345 1,370 แนวต้าน 1,395 1,406 แล้วก็ 1,410 นะคะ ส่วนดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์นะคะ ปิดลดลงไป 105.90 จุดนะคะ ปิดไปที่ 15,070 จุดนะคะ นักลงทุนก็กังวลว่าธนาคารกลางของประเทศต่างๆเนี่ยจะลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ราคาน้ำมันปรับขึ้นมานะคะ 1 เหรียญ 1% กว่านะคะ ทั้ง ICE Brent แล้วก็ NYMEX ก็จากสถานการณ์ตึงเครียดในซีเรียนะคะ ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เงินบาทปิดไปที่ 30.55 นะคะ วันศุกร์ แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่า อาจจะแข็งค่าได้นะคะ แต่ในระยะสั้นอาจจะมีการอ่อนตัวทางเทคนิค ส่วน SPDR วันศุกร์ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ถือทองเท่าเดิม 1,003.53 ตัน เดี๋ยวเรามาดูกราฟของ Silver นะคะ ก็จะเห็นว่า Silver สามารถทะลุกรอบบริเวณ 22 เหรียญขึ้นมาได้นะคะ วันนี้คาดว่ามีแนวต้านบริเวณ 22.25 แล้วก็ 22.6 แนวรับที่บริเวณ 21.95 แล้วก็ 21.57 นะคะ ส่วน เงินบาทนะคะ เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ แต่พอ ถึง กรอบด้านล่างนะคะของแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ก็ทำให้เงินบาทเนี่ยอ่อนตัวลงมาในระยะสั้น ก็อาจจะมีการอ่อนตัวทางเทคนิคในระยะสั้นได้ แนวรับที่ 30.45 30.3 นะคะ แนวต้าน 30.75 30.95 แล้วก็ 31.15 ส่วน ICE Brent นะคะ ราคาก็ยังแกว่งตัวผันผวนนะคะ แล้วก็ ดู pattern ของราคาก็ยังเป็นลักษณะของ sideway up แนวโน้มก็มีอาจจะขึ้นไปทดสอบบริเวณ moving average นะคะ ที่บริเวณ 108 เหรียญได้นะคะ ก็คาดว่าวันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 104.45 แล้วก็ 104.25 แนวต้านที่ 106.65 แล้วก็ 108 ส่วนเซ็ต50นะคะ หลังจากที่ ปรับขึ้นมาแรงนะคะ แล้วก็กลับมายืนเหนือ 960 ได้ก็มีสัญญาณบวกมากขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะพบการชะลอตัวถ้าหากว่ายัง ไม่สามารถผ่าน 995 ได้นะคะ คาดว่าวันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 970 แล้วก็ 960 นะคะ แนวต้านที่ 985 แล้วก็ 995 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม ตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ